กราบสวัสดีสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาแปะโรงสี อาแปะโรงสีนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชมอาแปะโรงสีนะครับสอง เก้า สี่ แปด สาม เก้า สอง เก้า สี่ แปด สอง เก้า สองตัวนะครับสาม เก้า เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า เก้า แปด สี่ เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเด่นให้หลักเก้านะครับอาแปะโรงสีนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ พี่นวลมอบโชคนะครับ พี่นวลมอบโชคนะครับ ขนท้องนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สองตัวนะครับ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับพี่นวลมอบโชคขอให้ทุกท่านโชคดีนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับทะเลใจ ทะเลใจนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมวิ่งลูดให้หลักเก้าหลักห้านะครับวิ่งลูดให้หลักเก้าหลักห้านะครับ จับคู่นะครับสองตัวนะครับศูนย์ ห้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เน้นนะครับเน้นศูนย์ ห้า สามตัวนะครับท่านผู้ชม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เก้า แปด เก้า เก้า ห้านะครับ สามตัวเน้นนะครับเน้นห้า ศูนย์ ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับทะเลใจนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขฝันแม่บัวเลขสีแดงนะครับ เลขแม่บัวนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับสี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม สองตัวนะครับเจ็ด สาม สี่ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สี่ สามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขฝันแม่บัวเลขสีแดงนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางสองตัวบนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางสองตัวขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ บนนะครับหลักร้อยนะครับให้หลักหนึ่ง หลักสองหลักห้าหลักเจ็ด ดับหลักร้อยให้หลักสี่ ดับหลักร้อยให้หลักสี่นะครับสามตัวเน้นนะครับห้าแปดสอง ห้าเจ็ดสอง สองเก้าสี่ รองนะครับหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งแปดสี่ ห้าเจ็ดห้า ห้าแปดห้านะครับสองตัวนะครับ แปดสอง แปดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เก้าสี่ แปดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดหนุ่มสุพรรณ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับงวดนี้ให้มานะครับเด่นให้หลักห้าหลักหกนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ สามตัวนะครับห้าหกสาม หกหกสาม ห้าสองหก หกสองหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดหนุ่มสุพรรณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลวงปู่ชัยหลวงปู่ชัยนะครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับหลวงปู่ชัยนะครับให้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสอง ให้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลวงปู่ชัยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดมันหมานเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ